เอาสายรัดตูด มันได้ก็ ดึงขึ้นเลย
ตัวที่สองพี่น้อง
ไล่มันขึ้น
จูงอีกแล้วมื้อนี้มานแต่จูงสบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน งานนี้สองโต เอาไปเทียบกันเบิ่งก่อน
กระดูกคนละเบอร์แล้วเนี่ย
กระดูกคนละเบอร์บ่
ครับ
หมอได้สิย่านหมอได้สิบ่ย่าน <laughs> เข้ามานั่นกงใช่นะเนาะ
แต่เมื่อเช้าจะละ จะต้นหมากสีนาวเนี่ย
<laughs> ตอนเอาออกตอนแรกนะ หาวดงดง เออ พอได้เครื่องทางเพราะว่า
ตั้งแต่
ย่างไปจากไปมันก็ได้
ตั้งแต่ขี้แตกมาหมดแรงเลยยอมแพ้เลย
เออ
ยังไง
พูนพูน
แน่ไม่แน่จะเริ่มนี้แหละ
ถือกินเด้ถือกินตัวเมีย เออถือกินเหี่ยวตัวเมีย
จะเริ่มซึกก่อน
คือ คือขนอง ตัวนี้สิบสามพี่น้องเอ้ย
เนื้อเลย
นั่นนะตัวนั้นสิบสองตัวนี้สิบสามจะไปเทียบกันเบิ่ง คันเข้ามาเบิ่งนะบ่ ตัวนี้สิบสองบ่
ได้ต้องสลับกัน
<laughs>
ถ้าตัวนี้สิบสองก็คือ ตัวนั้นสิบสามก็คือ
อืม อืม
เพราะว่าตัวใหญ่นั่นแหละตัวนั้นแหละสิบสิบสามน่ะ
โดย
ตัวนี้สิบสองเนี่ยคนละแนวกัน
จังคือบ่
นะครับเพราะตัวนี้มันยังอ่อนกว่ามันยังน้อยกว่าเนาะ
โดย
นี่แต่จูงไปมันไม่ดื้อเนาะ
โดย
แตกแตก
ไพ่ช็อตเด้ลุง
โอ้
เปิดกันช็อต
ดังๆ
ของเฮากับคันไปในคอกงัวนะก็แป๊กๆคือกันนั่นแหละ
เออพอได้ได้เสียงอะไรแตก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 เอ้าเสียงอะไรแตกแตก
<laughs> กันช็อตได้ดีได้ ไปแล้วลุงเดี๋ยวผมปิด
ไปหน้าจะเข้าอ่ะไม่โดนนะเอง
ยังไปเทียบใส่กันพี่น้อง ตัวสิบสองกับสิบสามเนาะ ของทพนะสิบสอง อันนี้สิบสาม งัวในบ้านนั่นพี่น้องไหม ว่ามันสิแตกต่างกันส่ำใด ปราบมาแน่เด้อผู้ฮู้จักนะ นานนาน ผู้ต่างกันขนาดเนาะ ต่างกันเติบเลย หมอสิบสองสิบสามมันผัดจากยาว นานนาน มันสิผูกนำกันได้อยู่บ่เนี่ย เข้าไปเข้าไป อันนี้สิบสองพี่น้องอันนี้ อันนี้สิบสาม เออหมอนี่ผัดอยากยาวเนาะ หมอนี่ได้ยาว หมอนั่นได้ ได้เป
เขาเป็นแล้วจะเขาไปขายเลยกับ ได้อยู่ดอกหมอละสิบสามสี่
ตัวน่ะบ่
อืม
อืม
ตัวนี้สิบสองหรือสิบเอ็ดเขาเป็นขายเลยได้
ตัวนี้
ผัดงวดจะเปิดงวดจะซื้อน้ำคนหูจักแน่ตัวนั้นจึงได้
งัวพอ
อืม เราหัวเราไม่เห็นงานเนาะเราก็เลยให้
อืม แม่นเราก็เลย
ต่างซอยกันไปน้ำ
ปันอ่าตั้งซอยปันกันเนาะ
อืม
ห้อยมันคืออันนั้นแท้ๆไข่
หมดแล้วดอกมันเฮ็ดใส่กันนี่ งัวมันมีงัวเทิกตัวเดียวมันอันนั้นมัน นั่นนะเดี๋ยวกี่ฝุ่นแน่ งัวบดออกจากทาง นั่นได้แบบว่างัวอยู่ตรงหมองเก่า
มันยังบ่เคยเห็นเนาะ
อืมเมื่อเราจะเล่นได้แต่งัวเฮาปล่อยแบบมันยังชนกันให้กันหน้าเนาะ
อืม เข้าบ่ขาดบ่นี่ตัวเนี้ย
มันขาดสิ
เชือกอยากน้อยเนาะตัวผู้มันปุยๆนะเชือกข้อมันบ่
อืม
เชือกข้อไข่อยู่
อันนี้กันบ่อันนั้นแหละ
โอ้ย กงใส่กันเป็นไก่กันเนาะ
เฮ็ดเพะกะ
เออเทียบใส่กัน มาได้ก็ว่าหมอได้
งัวตัวนี้ก็เป็นท้องเลยมันสิขึ้นอยู่ขามัน
อืม มันสิเบ่งกว่านี้อยู่เนาะ บ่พี่น้องเอ้ย หมอได้ก็พอหมอได้ มื้อแลงนี่จักสิผู
เขามาเบิ่งเขาบ่ได้เชื่อได้ว่าตัวนี้สิบสาม
แนวใดก็บ่ฮอดบ่
บ่ฮอด
คันเบิ่งแนวใดก็บ่
เขาก็ว่าตัวใหญ่ทีแล้วสิบสาม
อืมแนวใดเบิ่งเลยบ่เบิ่งคักเลย เบิ่งแนวใดก็บ่ฮอดเนาะ
อืม ให้แม่นอะไรประมาณสิบเอ็ดนะตัวนี้
สิบสองก็บ่ฮอด
อืมฮะเบิ่งคัก
อ่าต่อ รวมแล้วเราได้แต่สิบเอ็ด
เออคันแม่นพอค่าซื้ออะไรคันแม่นพอพอค่าซื้อนะ
อืม หมอน่ะดิ
หมอนั่นได้อยู่ดอกสิบสามนะ
พ่อค้าซื้อ พ่อค้าซื้อเลย
เออได้อยู่
อืม
ไอ้หมอนี่นะสิบสองเนี่ยโหเขาวิ่งหดกับไล่กิน
เออ เขาคือขายได้ดีได้จ้ะสิบสาม
นั่นได้แล้วบุญเขาเหรอ
อืมบุญไผบุญมันเนาะ
อืม
มันโซ่ของไผของมัน
เห็นบ่มันจะเฮ็ดเพศมันทะเลอะ
เออมามาเบิ่งมาเบิ่งในนี่พะเฮงกันใหญ่งัวตัวน่ะ
มันเฮ็ดเพศจังวะ
เออตอนนั้นอยู่บ้านนะมัน
มันทะเลอะ
ตอนนั้น
มันหลอบได้
เออตอนมันอยู่ตัวเดียวนะคือน้อยๆหนึ่งใด
มันหลอบ
เออ
งัวมันเห็นมันตื่นมันพึ่งกันแห้งจะทะเลอะเวลามันยืดนะ
คล้ายๆคันไก่กับมันปีกมันขึ้นเนาะ
อืม เห็นบ่งัวเฮาตัวหนึ่งนะตัวขาวยาวนะตัวมุมนะทีแรกมันยืนหลอบๆอยู่แบบมันเฮ็ดแต่ทะเลอะสูงเห็นไหมอันนี้ก็สูงนี่ตามเฮ็ดแบบมันยืดโค้ง
เออ เนาะ อืม คือว่า เออ แม่น หมอนี่นะเฮ็ดกับบ่ปานใดหมอนี่เพจมันยังบ่จะขึ้นปานใดอ่ะ
หมอนี่เตี้ย มันเตี้ยแต่ว่าถ้ามันอันนั้นของหัวหานใช่นี่ หัวขาลังมันก็หัวหลายแล้ว
แม่น
หนาอยู่มันก็
อืมบัดนี้มันพีขึ้นนะ
อืมเห็นบ่มันยืด
ซ้ำ ซ้ำโตแล้วซ้ำคนละโตกับผู้เอามาโลด
มันก็เป็นเจ้านะหัวเพราะมันยืดขึ้นเนี่ยนี่ก็เห็นนะหัวประมาณสิบห้า
เนาะ
อืม
ชื่องัวต้องหาอันคันอยากขายต้องเอาไปเทียบกับงัวตัวอื่นเนาะ
เอาแบบงัวตัวลักลี่อันมันมันสิรอบอยู่ดอก
อืม
ซื้อแบบนั้นได้ดีๆ
มันจังได้น้อย
เออ
ตอนตอนชื่อน่ะมันตัวน้อย
เออ
บัดเอามาแล้วมันตัวใหญ่
แมนเปลี่ยนคือคนละโตโลได้
อย่า เอออย่าไปหาชื่องัวที่มันเฮ็ดเม
เออมันเพศเพศแต่มันชูงได้เห็ดเพศนะ
เออ มันมันจะคือใหญ่เนาะ
อืม
อืมบ่เนาะ
ไหนหมอน่ะเฮ็ดเพศแต่ซ้ำนั่นแล้วนะ
หมดชุงซำนั้นเนาะ
อืม
บ่ได้ลื่นกันปานใด
ทำเฮ็ดเพศเห็นบ่ทำเฮ็ดเพศคือกันนะ
อืม เฮ็ดเพศแล้วนะ
เวลามันยืดขึ้นได้ขาหนามันจะยืดขึ้น กับหนอกมัน
เป็นใด เป็นตาพ่ออยู่บ่
จักแหล
จากคนน้อยคนหลายเนาะเฮาบัดบ่ฮู้จัก
เราก็ตอบคนลายเนี่ยแบบ
อืม กันคนหลายก็
ว่าเพิ่นพ่อมันก็บ่จากพ่อพุ่นแหละ เรา
คันเว้าเรื่องอันนี้เนาะ
เราบอกคนหลายดิ
อืมครับ
เบิดอยู่แถวบ้านก็มีเนาะแถว บ้านเฮานี่ก็เบิดบ้านน้องแต่อีก
น้องแต่ก็มืดบ้าน
เออ
นาการก็เนาะหลายเติบ
อืม
สีสว่างน้อยปัง
มีเบิดหมกม่วงหมดแล้วเนาะ
อืม หลายเด้
อันว่าพ่อมันก็บ่อยากพ่อดอก และ
คันบอกหลายเนาะ
ปลาเสริมและปลาและตุปลาทอดนั่นแหละ
อืมปลา พวก ยำพวกข้าวปุ้นเนาะ
นั่นแหละเบิด
หลายอย่าง
คันว่าสิถาเอาแต่เนื้อเนี่ยบ่พอ
บ่พอ เป็นคนน่าสิ
ของเฮาผัดย่อเบิดมื้อได้บัด
ย่อหมดมือแล้วไปมาก็ย่อลางเทื่อเขาเจ้าบ่เมื่อก็ได้ย่อเนาะ
อืมแม่น
อ่าอยู่นำกันแล้วก็ย่อหมดมือ จากแรกเพิ่นมาเบิ่งก่อนกันเพิ่นก็บ่พอก็เอาใหม่หาเอาอีก
อ่าลงไปหาทางไหนให้เขาถามมาทางนั้นแหละ
อ่า มีอีกตัวหนึ่งตัวละแปดพัน
จำ
คือว่ามันก็แต่เห็นมันนอนมื้อนั่นนะ
ประมาณจำนี่แหละ
แต่เขามันอยากยาวเลยได้
งัวเขายาวมั้ย
เออมันงัวมาเขานะงัวมาเขา
แบบ จ้องแจ้งเจ้าหั่นแหละ
เอองัวมาเขาแบบจุ่มนั่นแหละ
จงแจ้งเจ้าให้ของก็ได้เนาะบ่ทันได้เนาะครับ
ยัง
ก็ยังเขายาวเถอะเลย
เอองัวมาเขามันก็ต่างกันอันนี้งัวมันบ่มาเขาแน่หมอดำนี่
อืมหัวรุนแน่
อืมงัวหัวหลุน
เขาชื่อมันจะชื่อแบบนี้
เขาชื่อนะเนาะนี่เนาะ
เออ
เขาว่างัวบ่เฒ่า
งัวงามเขาแบบ
อืมงัวงาม
หัวลุนเด้
คันอันนี้นะ
บาดบาดมันใหญ่แล้วมันสิขึ้นเด้
นะ
บาดมันใหญ่มันแก่โตมันตุ้ยแล้วมันสิขึ้นบาดมันเขาชงกันหรือเปล่า
เออมันเบ่งมันเข้า
มันเต็มเลยเนาะ
เออมันเต็มกับเขามันบ่
มันเต็มแล้วเขามันกระโป้งขึ้นไปเขามันก็ยาวเติบแล้วมันเขาชงกันพอข้าเขาซื้อเขาก็ซื้อคนพร้อมนะเขาไม่ได้ซื้อแบบนี้แล้วมันก็ลุ้นอยู่แล้ว
อืม เอองัวบ่มักเขานี่เนาะมันชื่อง่ายขายคล่องเนาะ
เขาพอข้าเขากับอันนั้นนะเขากับเขาก็จะได้แต่แบบนี้เขายาวมันผัดช่วงแหลมอ่ะ
มันชงแบบบ่อยากงามบ่
อืม
อืมมันเล่นขี้ฝุ่นอะไรหมอดำนี่โหดขนาดเลย
หมอบ่ได้ออกแค่มาตอนแต่ขี่ให้หมอน่ะ
โหดอะไร
หมอดำนั่นแหละ
เออ
นอนแต่ในขี่ฮะ
โอ้ย
หมอเขา
หมอนี่หมอยังเช่าเลยเพิ่นโหลดเรียรอ
ของเราบ่ได้ออกผูกไปทางใดเนาะผูกแต่ในคอกกินเฟืองกินแล้วแล้วก็นอนผัดบ่มีอันนั้นให้มันนอนแต่ในขี่ซุ่มอยู่เลย
เปียกอยู่เนาะ
มันบักลูกชอดเพิ่นนะเพิ่นเอาหัวอาหารมันกินคนมันลุกแล้ว
คันลูกซอกเขาอยากเลี้ยงมันต้องท้อมเนาะมันจะงามเนาะ
แต่คน แม่น
อันนี้ก็คือว่าจอยยงย่อยอยู่
สูงย่องๆนั่นแหละ
เออหัวกับน้อยๆ
มันเป็นตรงพวกหัวอาหารให้มันหัวอัน
มันจังสิเบิ่งเป็นตางามเนาะ
คืองัวของบ้านช่องหัวเถิกกระป้องหัวเถิกลูกชอดนั่นมันง่ายๆนึง
เราทอมเต็มที่
ตุ้ยกระตุ้ยเราไว้เห็ดพอพันธุ์มันเด้ของงัวเราผัดงัวแม่มีแต่งัวลูกชอดเนาะ
เออ ทางเรานะ
งัวน้อยๆก็ปอกกระแปกมันขึ้นบ่ถึงเนาะ
เราว่าอะไรเราเลี้ยงลูกสอดหมด
อืมงัวและคอกล่างมีแต่ลูกชอด
ดู
ตุ้ยอะไรได้เรากินบ่จักขี้เหล้าบ่จักหับจักหัวอาหารเนาะ
เออ
ตุ้ยแต่ตุ้ย
มันเราได้กินทุกอย่าง
เออเช้า
อุ้ยลุยอยู่
ถ้ามันเช้าเราเข้าบ่ต่อนะงัว
อืมเราบ่ขายดอก
เราบ่ขายเราไปเฮ็ดพอพันธุ์
<laughs>
ของมันบ่มีงัวสมได้เวลางัวเราขึ้นนะ
เศร้า แม่นมันโง่แบบอันนี้มันปัดบ่ถึงมันเนาะ
เออเพิ่นมีแต่ตัวน้อย
โง่ลูกชอดมันปัดสูงเด้
คือกันนี่แหละงัวตัวในคอกน่ะเซิงเพิ่นบ่มีงัวเจ้ากับงัวเฮากระเดวกระเดวใส่อยู่ฮอดบ่ถึง
มีแต่โง่น้อยบ่
เออ
มันต้องซุ่มเนี่ยนี่
คันตัวใหญ่มันเขาผูกไปเบิดแหละ
คันอยากอันคันเวลาโง่อันนั้นเลยต้องแบบนี้มันจังสิลูกงาม
ปล่อยแบบปล่อยงัวเทิกใส่แล้วก็มาผูกใกล้ๆงัวเทิก
อืม แม่น ยังอีกสี่มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังอีกสามมื้อสี่มื้อ
นั่นนี่หมอหมอเบิดได้มันแล้วนะมันเก่ง
ก็สิฮอด
หมอสูงนะ หมอใส่นะ
คลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี